นายกสมาคมนักข่าวบันเทิงขอโทษ เจนี่ปมตั้งฉายายอมรับรู้เท่าไม่ถึงการหลังจากที่นักแสดงสาวชื่อดังอย่าง เจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณออกมาโพสต์ความในใจหลังจากที่เธอได้รับฉายาไม่ใจเริงจากสมาคมนักข่าวบันเทิงพร้อมทั้งโพสต์ข้อความตัดพ้อแบบยาวเหยียดว่าอยู่ในวงการบันเทิงมากว่า สามสิบ ปีวันนี้ขอออกมาปกป้องความรู้สึกตัวเอง รวมถึงเรียกร้องจริยธรรมของสื่ออีกด้วย ล่าสุดในรายการเรื่องเด่นเย็นนี้ได้มีการติดต่อไปยังนายปราโมทสารรัตน์นายกสมาคมนักข่าวบันเทิงถึงกรณีดังกล่าวงานนี้ก็ได้รับชี้แจงว่า ทราบถึงประเด็นแล้วและเห็นโพสต์ของเจนี่แล้วอยากขอโทษขออภัยคุณเจนี่กับคำพูดที่ทำให้ขุ่นเคือง ส่วนการตั้งฉายาดาราเป็นการหยิกแกมหยอกของสมาคมบันเทิงทุกปีต่อไปปีหน้าจะพิจารณาให้ถี่ถ้วนกว่านี้ และหลังจากนี้สมาคมจะลบฉายาของคุณเจนี่ออกจากเว็บไซต์ของสมาคมกับกรณีที่นักข่าวบันเทิงหลายคนออกมายืนยันว่าไม่มีส่วนร่วมในการตั้งฉายาดารารวมถึงไม่รู้จักนายกสมาคมนักข่าวบันเทิงนั้นปราโมทก็ได้เล่าประวัติของตัวเองว่าเคยทำงานสายบันเทิงจริงๆอยู่กองถ่ายละครของสถานีโทรทัศน์ช่องใหญ่แห่งหนึ่งเพิ่งจะเข้ามารับ ตำแหน่งนายกสมาคมปีนี้ปีแรกเนื่องจากท่านก่อนเสียชีวิตไปตนเลยมีน้องๆผลักดันขึ้นมารับตำแหน่ง ยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ถี่ถ้วนต้องขอโทษคุณเจนี่อีกครั้ง ถ้าต้องการให้ทำหนังสือขอโทษสมาคมก็จะทำย้ำว่าไม่ได้เจตนาจะดูหมิ่นดูแคลนดาราศิลปินแต่ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการของคณะกรรมการและตัวเองโดยส่วนตัวแล้วอยากจะไปขอโทษคุณเจนี่ด้วยตัวเอง และเมื่อสอบถามว่าสมาคมนักข่าวบันเทิงมีกี่คนและที่นักข่าวบันเทิงบอกว่าไม่รู้เรื่องนั้นนายกสมาคมนักข่าวบันเทิง ได้เล่าว่าสมาคมจะให้สำนักข่าวแต่ละสำนักส่งรายชื่อเข้ามาว่าปีนี้มีดาราคนไหนที่มองว่ามีผลงานโดดเด่นควรแก่การตั้งฉายาก็จะให้แต่ละสำนักส่งเข้ามาสำนักละสิบคนสิบฉายา ซึ่งคณะกรรมการที่มีกันอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด ท่านและสื่อต่างๆจะมาร่วมในที่ประชุมเพื่อพิจารณาตัดสินส่วนที่นักข่าวบันเทิงบอกว่าไม่รู้เรื่องมีการยืนยันว่าเชิญแล้วแต่จะมาไม่มาก็แล้วแต่เขาแล้วเชิญทุกปีมาไม่มาแล้วแต่แล้วพอเราตั้งเสร็จเราก็จะส่งหนังสือให้เขาเอาไปลงสื่อส่วนจะมีสื่อไหนบ้างที่ไปร่วมประชุมนายปราโมทบอกไม่แน่ใจขอไปดูข้อมูลจากเจ้าหน้าที่อีกครั้ง ทางสมาคมไม่ได้มีเจตนาดูหมิ่นดูแคลนศิลปินดาราอาจจะความรู้เท่าไม่ถึงการของคณะกรรมการที่ไม่เข้าใจการตั้งฉายาของนักข่าวบันเทิงฉายาของเจนี่คำว่าไม่ใจเริงมาจากชื่อใจริ่งจากละครเรื่องเพลิงบุญซึ่งสร้างชื่อเสียงให้กับน้องเจ นี่โด่งดังประสบความสำเร็จจนเป็นที่รู้จักจำนวนมากแล้วมารวมกับคำว่าไม่จนเป็นชื่อฉายานี้ครับปราโมทกล่าว